สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะวันนี้สิพามาเบิ่งสาวเปาโล สาวเปาโลนี่ความสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบเนาะค่ะ เป็นลูกกระทบบาซินค่ะ ลูกกระทบฮินดูบาซิน โค้งใหญ่เนื้อหนังหลายเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ โตบักใหญ่บักเอฟสูงร้อยหกสิบค่ะ พี่น้องคือเปานี่ตอนนี้ท้องเนาะค่ะ ท้องเดือนที่เก้ากำลังสิออกค่ะมื้อนี้ยางเลดเฟดติดหางเลยค่ะ เห็นบ่ยายใจ เนี่ยค่ะ สูงมากนะคะหนูเป่าเนื้อหนังมังสาดีหนูเป่าโลนี่เป็นแม่ของน้องไม้ค่ะง้อลูกคอกง้อลูกคอกที่ชอบท้ายทำให้พี่น้องเบิ้งละค่ะ คือน้องปีใหม่นี่สวยแห้งค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ยางติดหางเขาเลดเฟดเลยค่ะ <laughs> พอดีว่า พอดีว่ามื้อนี้ยางเขาออกเนาะค่ะมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งว่าง้อมันได้ลูกนี่ยางเป็นจังไดเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะอยู่หางมันเลดเฟดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องยางน้ำตาลยางเหนียวตุยๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คืองัวเขาได้ลูกเนาะอันนี้คือเขาสิออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่หางใหญ่เนื้อหนังมังสาหลังเปเอ็ดเป็ดค่ะบูน จ้าอันนี้ล่ะยายจ้อย เนี่ยค่ะหางใหญ่ดีมิเท่านี้ลูกเขาสวยค่ะ เขาทรงลูกสวยค่ะ แม่บล็อกชั้นดีเลยค่ะ แข้งขาใหญ่สูงร้อยหกสิบเนาะค่ะ ลูกเขานี่ทับปีศาจแดงสีแดงใจวายค่ะ เป่าเป่า มันหมักให้ลูกค่ะ เนี่ยค่ะ เบิ้งค่ะหลังเปเอ็ดเปเลยพี่น้อง อันนี้ง้อง้อลูกคอค่ะให้แม่ยายเพิ่นเลี้ยงเพราะว่าพ่อเพิ่นเสียนะคะแม่เพิ่น บ่มีแฮงก็เลยให้แม่ยายเลี้ยงให้เพียค่ะ พี่น้อง เปเอ็ดเปรตค่ะจ้าเบิ้งเบิ้งง้อเชื่องดีค่ะ นี่ขนาดโบบ่ค่อยได้มาจับมาบายมันเด้เพราะว่าให้แม่ยายเลี้ยงเนี่ยค่ะ พี่น้องยาง ยางจังเสียค่ะ เนี่ยค่ะ คือยางเขาติดลูกเนาะ ผลค่ะตัวใหญ่แฮง <laughs> แม่ยายยานง้อ <laughs> แม่ยายเพิ่นผมต้องเคยมาเลี้ยงงัวค่ะยายจอยน้องสาวแม่เนาะค่ะคนนะคะตัวใหญ่หนูเป่า อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องอากาศดีหลายค่ะ ตัวใหญ่แห้งพุ่นนะคะเปรียบเทียบกับคนยืน เขาตัวสูงตัวใหญ่แห้งค่ะ ร้อยหกสิบค่ะเนื้อหนังมังสาดีให้ลูกสวยค่ะ พี่น้องตัวนี้ซื้อ ซื้อสี่สิบคะแนนเลี้ยงได้หาปีแล้วค่ะให้ลูกสองในท้องเนาะ ซื้อมาคือฮินดูบาซินลูกกระทบฮินดูบาซินคือมันเป็นสัตว์ยากไหมค่ะ เป็นสัตว์ยากเลี้ยงสามปีค่อยได้ทับเนี่ยค่ะ เลี้ยงสามปีค่อยได้ทับ ลูกออกมาได้สิเกือบปีไหมค่ะค่อยเป็นสัตว์เนี่ยค่ะเพราะตัวใหญ่ มา ดูนะคะ อันนี้ได้ลูกแท้เนาะค่ะ อ้วน โค้งสางใหญ่ได้เขาคอกมาสี่สิบคะแนนค่ะ ตอนนั้น นี่ค่ะ ได้ลูกสองในท้องค่ะ หัวเขาดอค่ะ เขายาว แต่ว่าได้ลูกสองในท้องเนี่ยพี่น้องตัวใหญ่ๆคือช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะ มันก็สิสกปรกแน่งัวคอกมันอื่น ของมันอื่นมันนั่งขี่เจ้าของเนี่ยค่ะใหญ่อวดตัวดีค่ะหนังหนาดี ทรงลูกดีลูกเขาสีแดงใจวายเลยค่ะทับปีศาจแดง สีย่างแดงเลยค่ะ ตัวนี้ได้เขาคอกสี่สิบคะแนน สมัยหาเอ่อสมัย สามปีก่อนสามปีสี่ปีก่อนนะคะ ตัวนี้ราคา ราคาเขาคอก แข้งขาดี หางกับยาวสัดส่วน คือเขาได้สัดส่วนเบิดค่ะ ตัวนี้เขาตัวใหญ่แข้งขาเขาก็ใหญ่ นางดีอวดตัว มาเผียยาย <laughs> ยายเรียยายยานงัว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยงป้อยธง เลี้ยงป้อยธงไม่ใหญ่เพิ่นเลี้ยงไห้เนาะค่ะ ตัวนี้ เลี้ยงปันลูกกันละค่ะ ลูกแรกก็ให้ไม่ใหญ่ลูกสองก็ให้จอง เนี่ยค่ะ ให้แม่ใหญ่เพิ่นเลี้ยงซอยสมัยตะกี้พ่อเพิ่นก็เลี้ยงตะง่วงงามจังซี่แหละค่ะเลี้ยงตะง่วงงามงัวใหญ่บัดนี้เพิ่นเสียกระทันหันเนาะค่ะ โบมารับช่วงต่อมาเลี้ยงต่อก็ซื้อตะกุ้งเต้นเขาคอก <laughs> ซื้อตะงัวโค้งเขาคอกค่ะ ก็ค่อยๆพัฒนาไปค่ะเดี๋ยวก็ได้งัวงามเองเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ หนังหนาโครงสร้างดีแข้งขาใหญ่ โบดนะคะโบด เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลก็จริงแต่ว่าเนื้อหนังหลายเนาะค่ะ คือลูกเอ่อคือฮินดูบราซิลเนี่ยค่ะเขาสิเน้นโครงสร้าง เน้นโครงสร้างเอิ้นอีกอย่างว่างัวหูก็คือสิบ่ค่อยเน้นเนื้อหนังไหมค่ะแต่ว่าหนูเป่านี่คือมันบ่แม่นฮินดูบราซิลแท้มันเป็นลูกกระทบนะคะเป็นลูกกระทบกับงัวไทยใหญ่นี่แหละค่ะ เนื้อหนังเขาก็เลยค่อนข้างดีอยู่ หนังหนาอ้วนดีค่ะเขาให้ลูกสวยค่ะน้องปีใหม่ย่างสวยเลยค่ะงัวลูกคอก งัวเชื่องค่ะนี่ค่ะสวยได้สัดส่วน ตัวนี้แม่แล้วว่าแล้วห่วงเหรียญแล้วเปิดอยู่เก้าสิบคะแนนเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เปิดอยู่เก้าสิบคะแนนมานะค่ะ ห้องเหรียญห้องหัว เนี่ยค่ะ เอาตายละ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะที่เคยพึ่งเขามาเบิ่งช่องบ้านทุ่งสตูดิโอจังใดก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องรายการเฮาเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้จังใดขอลาพี่พ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ